สวัสดีค่ะ เจอกันวันนี้สายนิดหนึ่งนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันหยุดไปเที่ยวกันที่ไหนกันบ้างคะ เมื่อวานพี่กันจริงๆแล้วไม่ใช่วันหยุดค่ะ แต่พอดีว่ามีน้องๆมาจากปัตตานี มาดูงานน่ะนะคะ พี่กันก็เลย แบ่งเวลาไปต้อนรับน้องๆนิดนึง เอ้ยเหนื่อยกันไหมคะวันหยุด เมื่อก่อนพี่กันทำงานได้หยุดแค่วันอาทิตย์วันเดียวแล้วเรารู้สึกว่าไม่เพียงพอค่ะ อยากจะหยุดเพิ่มสักเป็นอาทิตย์ละสองวันอย่างเงี้ย ก็จะก็จะดีหน่อยค่ะ แต่ถ้าว่าหยุดอาทิตย์ละวันเนี่ยไม่พอละ ไม่พอจริงๆ เพราะว่าเราเหนื่อยอะ เราก็เลยอยากจะนอนหนึ่งวันสำหรับการนอนการเก็บบ้านแล้วก็อีกหนึ่งวันอาจจะต้องไปเที่ยวไปอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าก็อย่างว่าเนาะชีวิตคนเราเราเลือกเลือกไม่ค่อยได้เท่าไหร่ค่ะ วันนี้พี่กันอยากจะมาแชร์เรื่องการเตรียมตัวสำหรับเป็นนักเขียนนะคะ เอ่อ เพราะว่าเข้าใจว่าจะมีน้องๆเนี่ยดูอยู่หลายคนแล้วก็อยากจะอยากจะเป็นนักเขียนเขาก็คอยดูคอยอะไรบางทีก็คอยมาถามอยู่นะคะสำหรับท่านที่พี่ๆที่เกษียณก็คืออยากจะหางานอดิเรกทำก็ลองเขียนดูก็เป็นอะไรที่ผ่อนคลายพอสมควรนะคะ ทีนี้เนี่ยเอ่อจุดเริ่มต้นของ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 การที่เราจะเป็นนักเขียนเนี่ยเราก็จะต้องเตรียมตัวพอสมควร เตรียมในหลายๆด้านนะคะ โดยเฉพาะด้านของร่างกาย เพราะว่างานเขียนการเขียนงานเนี่ยเป็นงานที่จะต้องนั่งอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์ตลอด คือหลายชั่วโมงอะค่ะ หลายชั่วโมงมากแต่ละวันนะ อย่างพี่กันเนี่ย ตื่นตีสามเนี่ยพี่กันก็จะนู่นอะกว่าจะได้เบรกทำเลิกงานก็ประมาณห้าโมงถึงหกโมงเย็นค่ะ เรียกว่าหลายชั่วโมง ที อ่า ทีนี้เนี่ยการที่เราจะนั่งนานๆ โดยที่ไม่ค่อยได้ปฏิสัมพันธ์กับใคร เพราะว่าเราต้องใช้ความเงียบใช่ไหม เอ่อ ร่างกายจิตใจเราเนี่ยก็คือจะต้องพร้อมพอสมควร ก็คือร่างกายก็ต้องแข็งแรงนะคะ แข็งแรงในที่นี้เราก็ ตัวพี่กันเองเนี่ย ก็ไม่ได้ไปออกกำลังกายแบบ heavy weight อะไรขนาดนั้นนะคะ พี่กันก็จะ เล่นโยคะค่ะ เล่นโยคะในตอนเย็นๆสัก สี่สิบห้า นาทีต่อวัน ในวันที่เราทำได้นะคะ ก็ถ้าเบาๆค่ะ เพื่อเป็นการเตรียมร่างกายให้เรายืดเขาเรียกอะไรอะ ยืดเส้นยืดสาย ให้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 กล้ามเนื้อเรา ได้มีอิริยาบถแบบอื่นด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ในระหว่างวันทำงานเนี่ย เราก็จะต้อง ดื่มน้ำค่ะ ดื่มน้ำเยอะๆ พี่กันจะมีน้ำขวดเล็กไว้นะคะ ขวดเล็กสแตนบายที่โต๊ะทำงานตลอด เหตุเหตุเหตุที่เป็นขวดเล็กเนี่ย เพราะว่าจะทำให้เราดื่มน้ำได้เยอะค่ะ แล้วก็ ก่อนก่อนจะดื่มกาแฟเนี่ย ทุกเช้าเนี่ย พี่กันก็จะต้องดื่มน้ำก่อน ก่อนดื่มเลยนะคะ ก่อนก่อนดื่มกาแฟลงไป เพราะว่าตอนเช้าๆเนี่ย เลือดเราข้นเราก็ควรจะดื่มน้ำลงไปบ้างนะคะ ค่อยแล้วค่อยแล้วค่อยตามด้วยกาแฟนะคะ แล้ว คือระหว่างวันเนี่ยเราก็ต้อง จิบน้ำ น้ำขวดเล็กเนี่ยทำให้เราได้วันหนึ่งก็สามขวด อย่างน้อยๆก็ลิตรกว่าๆ เกือบสองลิตรนะคะ ก็คือจะจะช่วย เพราะว่าเมื่อก่อนพี่กันเคยเคยมีขวดใหญ่แล้วทีนี้ก็ คือดื่มแล้วท้อไม่ค่อยหมดสักทีก็เลย คือเราเหตุผลที่ใช้ขวดใหญ่ เพราะว่าเราก็คือไม่อยากจะเพิ่มขยะนะคะ แต่ว่า คือร่างกายเราดื่มน้ำได้น้อย แล้วเราก็จะ ไม่ค่อยโอเค ก็เลยต้อง ยอมเปลี่ยนมาเป็นน้ำขวดเล็ก เพื่อที่จะให้ดื่มน้ำได้เยอะขึ้นนะคะ ถามว่ารินใส่แก้วไหมบางทีก็ไม่สะดวกค่ะ เพราะพี่กันเนี่ยไม่ได้ดื่มน้ำเย็นจะดื่มน้ำจากขวดเลย ก็เลยจะต้องมีขวดเล็กนะคะ อ่า ทีนี้ เอ่อนอกจากจะดื่มน้ำมีน้ำไม่ดื่มแล้วเนี่ย เราจะต้องมีนาฬิกาค่ะ นาฬิกาตั้งเวลาจับเวลานะคะ ถ้าเราจะนั่งเขียนงานหรือนั่งอะไรก็แล้วแต่นั่งนั่งเพื่อที่จะจ้องจอเนี่ยค่ะ พี่กันแนะนำว่า ให้เราเนี่ยไปสำรวจตัวเองว่าเราเป็นคนสมาธิ แบบไหนสมาสมาธิสั้น สมาธิเอ่อสมาธิสั้นหรือสมาธิยาวอะนะคะ บางคนเนี่ยก็จะ จดจ่ออยู่กับอะไรได้สักสามสิบนาที บางคนก็หนึ่งชั่วโมง บางคนก็สองชั่วโมง อย่างพี่กันเนี่ยคือ ก็ ตั้งไว้หนึ่งชั่วโมง ตั้งนาฬิกาไว้หนึ่งชั่วโมง บางทีก็รู้สึกน้อยเกินไป บางทีก็อาจจะเป็นชั่วโมงครึ่งอะไรเนี้ยค่ะ ก็คือชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงสำหรับพี่กันนะคะ เราต้องตั้งเวลาไว้ พอเวลาหมดเนี่ย เราเตรียมเลยค่ะ ลุกเลย อาจจะลุกไปเดินดูโน่นดูนี่ชมนกชมไม้ เพื่อที่ให้ร่างกายเราแล้วก็ เอ่อ ได้ขยับเขยื้อน ได้เคลื่อนไหว แล้วก็สายตาเราก็คือให้ ให้ ให้เปลี่ยนจุดโฟกัสนะคะ พอเราก็อาจจะตั้งเวลาเบรกไว้สัก สิบถึงสิบห้า นาที แล้ว พอเวลานั้นเราก็กลับมา อันนี้เนี่ยเทคนิคเนี้ยอาจจะสำหรับ นักเขียนที่เขียนงานอยู่แล้วที่ นั่งนานๆ แต่บาง แต่ แต่ แต่พี่กันเชื่อว่านักเขียนเพื่อนๆนักเขียนหลายท่านเนี่ยทำแบบนี้อยู่แล้ว แต่สำหรับท่านที่จะเริ่มเนี่ยพี่กันแนะนำว่าให้ทำแบบนี้ไว้ เป็นนิสัยอะนะคะ มันจะติดตัวเราไปเรื่อยๆ มันจะช่วย ช่วย ช่วย ช่วยในเรื่องสายตา แล้วก็เรื่อง เอ่อ ความปวดเมื่อยร่างกายมาก การนั่งนิ่งๆเนี่ย ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะคะ เหนื่อย เหนื่อยมากๆเลย อ่า แล้วทีนี้พอเราได้เรื่องเวลา ได้เรื่องการ เบรก ร่างกายแล้วเนี่ย เราก็ เข้ามาหาโหมดการคิดว่า เอ๊ะ เราจะเขียนเรื่องอะไร นิยายของเราอะนะคะ จะเขียนแบบไหน ธีมไหน ก็ พอเราคิดได้แล้วเราก็ เริ่มลง ลงมือหาข้อมูลค่ะ ทำไมถึงต้องหาข้อมูล ก็เราจะเขียนนิยาย ถ้าเราไม่มีข้อมูลเราจะเขียนยังไง ถูกไหมคะ ข้อมูลก็ตั้งแต่ เริ่มหา character ของตัวเอก ก็คือพระเอกนางเอกนะคะ ว่าเขาจะเป็นแบบไหน นิสัยแบบไหน เป็นคนฉุนเฉียว เป็นคนโมโห เป็นคนตลกโปกฮา เราก็คือจะต้อง ต้อง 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 ต้องหา หาเนี่ยเราก็ต้องมี image เอ่อ อ่า เรื่องนี้พี่กันยกยอดไปไว้พูดพรุ่งนี้ดีกว่าเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะหมดเวลาแล้ว ก็ เช่นเคยค่ะ พี่กันขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ แอบชม พี่กันอยู่เงียบๆ แล้วก็บางท่านก็มากดไลค์ กดหัวใจ กดสติกเกอร์ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เป็นกำลังใจได้ดีเยี่ยมมากเลย เพราะว่าถ้าไม่มีคนดูบางทีพี่กันไปดู เอ๊ะ วันนี้มีคนดูหรือเปล่า ถ้าวันไหนไม่มีคนดูก็จะ อืม อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็มีคนดูอยู่บ้าง เล็กๆน้อยๆ พี่กันก็ดีใจแล้วนะคะ ก็ แล้วก็ อย่าลืมนะคะ เอ่อ ให้เวลากับตัวเอง สัก ห้าถึงสิบ นาที เพื่อดื่มด่ำเลอเอสแก้วนี้ เราจะได้มีหุ่น fit and firm ไปด้วยกันไงคะ ยังไงก็ฝากเลอเอสกล่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ รับรองว่า ดื่มไปเรื่อยๆ หุ่นของเราก็จะฟิตเหมือนที่เราต้องการ แต่ก็คือต้องใช้เวลาหน่อย โอเค ขอให้ทุกคนโชคดีตลอดวัน แล้วเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ